มาเต้สาวสายเย็นอ้ายคนอ้ายคิดสักสิมันโลนาโดดโดดสิ ารอบบุญได้ไหมได้ที่น้องเไยมารอบบรรยากาศจะบุญนี่ตอนนี้หากอ่ะเอารถมาจอดไว้รถหลายเลยบรรยากาศซึ้งเต็มเลยมาจะพาพี่น้องไปรอบบุญมาสามที่คนนี่แหละมีอยู่นี่ก็ฟรีก่อนเฮงเฮงหมดหมดได้ยินเลยว่าออกไปนี่ คนกำลังย่างไปย่างมาอยู่หลายยิงมาปุมเป้าว่าเขายิงเยื่อนใกล้ๆเลยเอามาเลยเออลูกมาเออกับเลยพากับเท้เฮาเอากำลังมาเอาหัวมาได้มา ไอ้สัตว์ป้องเลยนะับงามนะเอ๊บโุ่ พอดีคลาดเลยฮะโอ้กําลังแข่งเฮือพี่น้อง,งเลยมาเบิ่งจากรอบเมื่อก่อนคนกาําลังไล่ทางลุมห้อยตูนห้อยตูนเนาะอดี๋ยนี้อยู่ห้อยตูนนะน,นี่อนเอาเบิ่งเฮือก่อน มรนยากาศคึกคืนเลยคึกคึกคืนกูหนาวเต้กจวกเลยคนหลาย่ Thank yeah, you. Yeah, yeah, yeah. Kino. Kino. Kino cái anh lê lạc long xem phong ái ngon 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 quá ngon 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 hà ngon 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 เี่ยน้อยอเฮปเปิลพอเลยนะคนละลูกคนละลูกเขาคนละลูกน่จัตามลูกเ่าไล่าตามลูกาพันบ่ลูกห้ไหมามลูกห้เอาัดเอาพันมึงนะเอาไหมเอาไหมลมปเนี่

หลังจากสัดปุบเปล่าเลยกันเลาะอ,อีพี่น้อยเลาะโทรมดงานนี่แหละพี่น้องมาเบ่งเนะบรรยากาศเป็น,นยังไงมาที่บ้านฮอนเหมือนกัน บึกเล็กน้อยกระโดดอยา่างคุณอ้ขัดเลยที่แต่ม้วนของเขาเยอยู่บ้านเลลูกลูกชายอะไนะวะ 哎哎。Uh uh. คนบ้านอาสิลูกตาขอโยมาดูคนนอกคนเดียวอยากหาคนจะดีแต่คนจะดีตาได้ตามหากเต็นายได้ตามาจับยากก็าแ่ลาใส่ฉนยังงงใจตกใจวุ่นเปลี่ยนเงียบจับใจบังคับไม่สุดอยากวงหาสองตัวอยากให้ได้ยายน้นงไม่ห่อ

เออสาวสิเออไม่เลยอ่านกินแตสิ่งมันหลอกตาก็ดูเป็นอะไรตาบ้าอยากก็อยากโดนหลอกอยากก็อากใส่ใส่น้ำยูงใจสำหรับคลิปนี้จบสนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อคลิปใหม่อีกสำหรับคลิปนี้เอาสนี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิปต่อเลย